พี่ตำรวจกำลังรับข่าวสารที่ส่งให้สายไปสืบสถานที่ที่ต้องสงสัยเป็นบ่อน นี่ครับข่าวมาแล้วครับ
เฮ้ยวิทย์เป็นไงวะที่ให้ไปดูว่าเป็นบ่อนเปล่าวะ
ใช่พี่ใช่เลยครับ
นั่นไงข้าว่าแล้ว
โอ้โหพี่แม่นมากเจ๋งอะ
ข้าดูเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องเป็นบ่อนเฮ้ยแล้วเอ็งดูดิประมาณเท่าไหร่วะ
อ๋อผมคะเนแล้วนะพี่น่าจะประมาณ60ครับ
ฮะ60เลยเหรอวะ
โอ้โห60นี่มันบ่อนใหญ่เลยนี่
โอ้พี่ผมว่า60ยังน้อยไปนะผมว่าเกิน60อีกอะ
ใช่เกินไปหลายปีเลยล่ะว้ายนี่มันคนแก่อายุกว่า60ไม่ใช่คน60คนเฮ้ยเขาถามถึงจำนวนไม่ได้มาถามถึงอายุโอ้ยตาสายนี่
ผมว่า60ยังน้อยไปนะผมว่าเกิน60อีกอะ
โอ้โห เดี๋ยวข้าจะรีบไปแค่นี้นะไปเว้ยบ่อนใหญ่เว้ย60กว่าคนน่ะเฮ้ยกำลังเราพอเฮ้ยไม่พอก็ติดต่อหน่วยอื่นขอกำลังเสริมไปช่วยดิวะนี่บ่อนใหญ่ต้อง60กว่าคนเลยนะเว้ย
ไม่ต้องไม่ใช่60คน60ปี และแล้วยุทธการจับทลายบ่อนวงใหญ่60ปีก็เริ่มอย่างอลังการโอ้ ย โอ้ถึงเฮลิคอปเตอร์เลยเหรอลอยตัวโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอวะโอ้ ตายแล้ว โอ้ยหน่วยสวัสดโอ้โห
เฮ้ยไอ้วิทย์ เป้าหมายยังอยู่ปะวะ
อยู่ครับพี่
เฮ้ยชัดแล้วไอ้
อย่าชาร์จมาทำไมแล้วมันโอ้โห โอ้โหอย่ากระดักแอคชั่น
เฮ้ยทำไมมาขนาดนี้วะเนี่ย
ก็ไอ้60ของแกไงเขาคิดว่า60คน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตายตายตายเอาตาโอ้ตกใจตกใจช็อกเลยช็อกเลยโอ้โห เอานี่อีกคนเดินก็ช็อกอีกแล้ว รู้แล้ว
ไอ้วะเนี่ย ไอ้วินไปไอ้วินไปไอ้วินอยู่ไหนมึงมาเนี่ย
สายมาแล้วสาย
ไหนเอ็งบอกว่า60ไง
นี่พี่60 up ทุกคนเลย นี่พี่60 up ทุกคนเลย
ถูกต้อง
โอ้โห ไอ้อะไร ข้าหมายถึงจำนวน
ผมหมายถึงอายุ
เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงวะเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย
ใช่จะทำยังไงจะจับคนแก่แค่4คนยกคนมาเป็นกองทัพแล้วจะรายงานนายเขายังไง
เรื่องใหญ่แล้วเอ็งจะทำยังไง
ไม่ยากพี่เรียกรถพยาบาลเลย
เหรอ
เฮ้ย ผิดประเด็นอีกแล้วเขาหมายถึงยกคนมาเยอะขนาดนี้จะรายงานยังไงไม่ใช่คนแก่เป็นลมจะทำยังไงโอ้ยแต่เนี่ยผิดไม่หยุดผิดตลอดผิดตั้งแต่60มาแล้วเนี่ย
สอบถามว่าผู้เล่นประมาณเท่าไหร่แต่เข้าใจผิดว่า ถามว่าอายุจะแจ้งมาเป็น 60 เราก็คิดว่ามีผู้เล่นจำนวนเยอะประมาณบอลใหญ่ 40 กว่าคนก็เกณฑ์ไปทั้งหมดนะครับไม่เหลือสักคนเลยพอเข้าไปก็ปรากฏว่ามีผู้เล่นอยู่ 4 คน อายุทั้งหมดก็อย่างต่ำคือ 60 นี่ไม่ไหวเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจนะครับ
คุณตำรวจก็บอกเพื่อนไปเลยว่า60จริงจับเลยแต่จับเบาๆนะเดี๋ยวหลุด